อ้าวคันนี้คือ Toyota โซลูน่า ครับ ตัวสุดท้ายทรงเขาเรียกหยดน้ำนะครับ GLI เกียร์ออโต้ 1,500 ครับผมสภาพดีนะครับแต่ในรูปเห็นรอยข้างหลังนิดนึงนะครับนะเขาอวยรถคันนี้มากเลยว่าวิ่งมาแค่ 32,000 กิโล นะครับ ผมก็ แนะนำบอกต่อแจ้งท่านตามที่เขาลงเอาไว้นะครับ คันนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะ ผมก็จับใจความสำคัญมาแนะนำท่านบอกให้ท่านนะครับ เนี่ยครับรถบ้านมือเดียวครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับ 1.5 GLI Auto ตัวท็อปปี 2002 วิ่ง 32,000 กิโลแท้ๆสภาพ1ใน100ครับ เปิดมา 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทรถบ้านเดิมๆก็ทุกอย่างก็ต้องเดินครับคงไม่ได้ทำอะไรแบบพิสดารนะครับโอ้ ห้องเครื่องก็ยังดูกริบดูสะอาด วิ่ง 32,000 เนี่ยรถ10 ปี มันก็มีนะครับ ผมเคยรู้จักคนที่เขาอย่างนี้อยู่ก็คือเขาไม่ได้แทบใช้งานเลยอะบางคนจอดไว้เสาร์อาทิตย์ออกไปเท่านั้นเองไปทำงานขึ้นรถเมล์บ้างแท็กซี่บ้างรถไฟฟ้าบ้างอยู่ใกล้ๆครับก็คือรถมาซื้อแปะบางทีรับลูกอะไรอย่างเงี้ย มีนะครับคนแบบนี้มี บางกลุ่มอยู่นะครับ แบบเหมือนแม่บ้านใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคุณปู่คุณย่าไว้รับหลานเนี่ยมีนะ ก็ เราเชื่อว่าเขาไม่โกหกครับเขาลงไว้อย่างนี้นะครับ ก็สภาพก็ดีเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ ก็สนใจถูกใจอยากได้รถสภาพเหมือนกับป้ายแดงคันนี้ก็ไปนัดทดสอบกันดูครับว่าจริงไหมแล้วก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอมีลิงก์ไปหาลูกค้า แล้วก็มีลิงก์สำหรับท่านที่ต้องการซื้อพรบนะครับพรบรถยนต์หรือประกันภัยรถยนต์ครับกดเข้าไปกรอกข้อมูลครับ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับพร้อมราคาพิเศษครับ